นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูมีเรื่องจะมาเล่าถึงบ้านและชุมชนของเรานะคะ ว่าเขามีการพัฒนาคุณภาพชีวิต ส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมให้กับชุมชนบนพื้นที่สูงอย่างไรบ้าง เพื่อให้พ่อแม่ของหนูได้มีรายได้ให้มากขึ้นยังไงล่ะคะ ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดพะเยาของเรา ได้ดำเนินกิจกรรมตามโครงการหลวง และโครงการพัฒนาบนพื้นที่สูงแบบโครงการหลวง ปีงบประมาณ 2564 ในพื้นที่ตำบลผาช้างน้อย อำเภอปง จังหวัดพะเยา จำนวน 6 รุ่นค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่านี่คืออะไรคะ
กระบุงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะที่บ้านห้วยกอกมีวัสดุท้องถิ่น คือต้นไผ่นะคะ ที่ขึ้นอยู่ทั่วไปเลย ทางศูนย์จึงรวมกลุ่มฝึกอบรมการจักสานผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่ จึงเป็นการเพิ่มทักษะความรู้ และยกระดับฝีมือด้านการจักสาน เป็นการสร้างอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมภูมิปัญญาด้านการจักสานสู่ลูกหลานของเราต่อไปค่ะ
ที่บ้านของหนูมีภาชนะอะไรบ้างคะที่ทำมาจากไม้ไผ่สาน
ชะลองค่ะ กระบุงค่ะ ตะกร้าค่ะ
ตะแกรงค่ะ
เข่งครับ
แล้วนี่ล่ะคะนักเรียนคืออะไรคะ
ไม้กวาดค่ะ อันนี้บ้านหนูทำค่ะ
โอ้เก่งมากเลยค่ะ การจักสานไม้กวาดนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ทางหัตถกรรมที่สามารถทำเองได้ หรือหาซื้อได้ในราคาไม่แพงเลยนะคะ แสดงถึงวัฒนธรรมภูมิปัญญาดั้งเดิม แสดงถึงวิถีชีวิตของท้องถิ่นนั้นๆ ที่นำวัสดุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ คือต้นโก๋งนะคะนำมาใช้ประโยชน์และเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ให้กับกลุ่มสมาชิก ซึ่งว่างจากงานหลักหลังฤดูการทำการเกษตรนะคะ หรือการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตร การรวมกลุ่มฝึกอบรมการทำไม้กวาดก๋งหรือไม้กวาดดอกหญ้านี้นะคะ จึงเป็นการเพิ่มทักษะความรู้ ยกระดับฝีมือการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ สามารถทำไว้ใช้ในครัวเรือนของเราก็ได้ หรือเพื่อขายสร้างอาชีพ เสริมรายได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมภูมิปัญญาดั้งเดิมของท้องถิ่นของเราต่อ ไปค่ะ มีใครอยากได้อันไหนบ้างคะ
หนูอยากได้อันนี้ค่ะ หนูอยากได้อันนี้ค่ะ
บ้าน 12 พัฒนาหมู่ 7 ของเรานะคะ คนในชุมชนเป็นชนเผ่าม้ง สตรีชนเผ่าส่วนใหญ่มีความรู้และเชี่ยวชาญด้านการปักผ้า มีการรวมกลุ่มผ้าปัก ผ้าเขียนเทียน นำไปสู่การรวมกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น เสื้อ กระเป๋า หมวก เป็นรายได้เสริมให้กับสมาชิกกลุ่ม และเป็นการส่งเสริมภูมิปัญญาการแสดงอัตลักษณ์ทางชาติพันธุ์ เสริมทักษะความรู้ด้านความคิดสร้างสรรค์ การออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัย ตรงกับความต้องการของตลาด ต่อยอดด้วยกลยุทธ์ทางการตลาด การบริหารจัดการกลุ่มที่มีคุณภาพ ทำให้กลุ่มมีการพัฒนาและความเข้มแข็งมากขึ้นค่ะ ส่วนต่างหูและกระเป๋าเนี่ยนะคะ พี่ๆกลุ่มเด็กนักเรียนหญิงระดับชั้นมัธยมโรงเรียนราชานุเคราะห์ของเรา ได้รับการฝึกอบรมทักษะด้านการปักผ้า และนำผลงานผ้าปักที่ได้ มาเพิ่มมูลค่าแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ต่างหู สร้อยคอ สร้อยข้อมือ พวงกุญแจ และกระเป๋าค่ะ
ธีรเดช หนูไปตัดผมที่ไหนมาลูก ทำไมหล่อจังเลย
พี่ตัดให้ครับ
อ๋อ โครงการส่งเสริมทักษะอาชีพตัดผมในโรงเรียนใช่ไหมคะ
ได้แล้วครับ
เด็กนักเรียนชายระดับชั้นมัธยม ได้รับการฝึกอบรมถ่ายทอดความรู้ เทคนิค วิธีการตัดผม โดยพื้นฐานคือทรงนักเรียน และทรงรองทรง โดยสภาพพื้นที่ตำบลผาช้างน้อยของเรา เป็นชุมชนบนพื้นที่สูง พื้นที่ห่างไกลตัวเมือง ในชุมชนไม่มีร้านตัดผม การตัดผมจึงเป็นภาระของผู้ปกครอง ที่ต้องพาเด็กไปตัดในตัวเมือง ซึ่งมีระยะทางไกล และมีค่าใช้จ่ายสูง การส่งเสริมอาชีพตัดผมในโรงเรียนทำให้เด็กๆได้เรียนรู้อีกหนึ่งอาชีพ สามารถตัดให้กันได้ในโรงเรียน รุ่นพี่ตัดให้รุ่นน้อง ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองได้ค่ะ ในยุคสมัยปัจจุบัน สื่อเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามามีบทบาทต่อวิถีชีวิตของเด็กและเยาวชนมากขึ้น และการแพร่ระบาดของยาเสพติดก็เพิ่มมากขึ้น ผู้ฝึกสอนได้เล็งเห็นความสำคัญ อยากให้เด็กและเยาวชนในชุมชน ได้มีการรวมกลุ่มทำกิจกรรม ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ จึงได้ตั้งกลุ่มกังฟูม้งขึ้น และถ่ายทอดกังฟูม้ง ซึ่งเป็นศิลปะการป้องกันตัวให้กับเด็กและเยาวชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ ฟื้นฟูศิลปะการป้องกันตัวกังฟูม้ง ให้มีการสืบทอดจากรุ่นต่อรุ่น เป็นการออกกำลังกาย ใช้วิชากังฟูม้ง เป็นการแสดงเพื่อความบันเทิงและหารายได้ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และสร้างคุณค่าให้สังคม
เอาละค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อน ใครจะออกไปวิ่งเล่นบ้างคะ ยกมือขึ้น
หนูค่ะ
ไปเลยค่ะ
คงต้องขอขอบคุณศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดพะเยา ที่ได้เข้ามาพัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมให้กับชุมชนบนพื้นที่สูง ให้ราษฎรในชุมชนพื้นที่สูง สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยชุมชนมีทุนทางด้านอัตลักษณ์ วัฒนธรรม ประเพณี และธรรมชาติที่สวยงาม ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดพะเยา ได้ดำเนินกิจกรรมตามโครงการหลวง และโครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวง ปีงบประมาณ 2564 ในพื้นที่ตำบลผาช้างน้อย อำเภอปง จังหวัดพะเยา จำนวน 6 รุ่นมาแล้ว